อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับเป็นผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับเนาะอ่าว่าเพิ่มกันตรงนี้นะครับ เพิ่มยังไงก็มาดูได้เลยอ่ะอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เอส เอ็ม เอ็ม Dollar แบบนี้นะครับอ่าเว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยอ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีแล้วแบบนี้นะครับ สามารถลงชื่อใช้งานได้เลยนะอ่าหรือว่าใครจะลงชื่อใช้งานด้วย Google ก็ได้นะครับ กดไปที่ตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็ทำการลงชื่อใช้งานกันได้เลยอ่าแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับมาสมัครเลยนะครับ สมัครใช้งานนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้ง สี่ อย่างเลยอ่าอีเมลมั่วได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเราเนาะก็เซฟอีเมลจริงเอาไว้เลยนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับทำการสมัครใช้งานไปได้เลยนะครับอ่าแล้วจะมาลงชื่อใช้งานกันให้ดูนะ อ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับมาดูที่หมวดหมู่การหมวดหมู่นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกเลยนะว่าจะมาใช้บริการแพลตฟอร์มตัวไหนนะครับเนาะอ่าหลักๆ แต่ละแพลตฟอร์มก็จะเป็น Facebook นะครับ มี TikTok Instagram หรือว่า ไอ จี อ่าแล้วก็จะเป็น YouTube นะครับ ไลน์ Shopee นะครับ Telegram Twitter เนาะอ่าถ้าใครนะครับสนใจแพลตฟอร์มตัวไหนก็ไปที่แพลตฟอร์มนั้นๆก่อนนะครับ แล้วก็ทำการอ่านนะครับเนาะอ่าแต่ละแพลตฟอร์มก็จะเป็นเพิ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มแชร์โพสต์คนไทยนะครับอ่าคนไทยไม่คนไทยนะครับ มีหมดนะ คนดู live stream นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มรีวิวอะไรมีหมดนะครับ เพิ่มคอมเมนต์ก็มีอ่าก็ลองหากันดูนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มที่ตัวเองอาจะมาทำนั่นเองนะครับอ่าแล้วผมก็จะมานี่นะครับเพิ่มเพิ่ม Facebook ผู้ติดตามเนาะโปรไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการอ่าบริการทุกคนเลือกเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะผมก็จะเลือกเป็นหัวข้อแรกไปแล้วกันนะครับให้ทุกคนดูอ่าพอถึงคำอธิบายนะครับกับหมายเหตุตรงนี้ให้ทุกคนนะครับทำการหยุดอ่านก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากเลยอ่าถ้าเรานะครับอ่าไม่มีปุ่มติดตามเนาะอ่าถ้าเราไม่ได้เปิดปุ่มติดตามนะครับเนาะไว้ตรงนี้นะครับ มันก็ต้องเปิดด้วยนะครับทำการเปิดด้วยนะ แต่นี่ผมก็ทำการเปิดไว้แล้วนะครับอ่าแล้วก็ ไม่ใส่ลิงก์ผิดนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ลองอ่านกันดูเลยนะครับ ตรงนี้เนาะเขาจะไม่คืนเงินนั่นเองนะครับ ระวังไว้ด้วยนะอ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ เปิดปุ่มติดตามแล้วนะครับ เปิดสาธารณะของอ่าเฟซแล้วทำการก๊อปลิงก์แล้วก็วางไปได้เลยนะครับแล้วเจอหัวข้อจำนวนนี้คือจำนวนยอดผู้ติดตามเนาะก็ปั๊มไปเลยนะครับขั้นต่ำของทางเว็บก็ร้อยหนึ่งเนาะสูงสุดก็ล้านหนึ่งอ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับกดส่งไปได้เลยนะ อ่าระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับว่าได้รับคำสั่งชื่อคุณแล้วเนาะเพียงเท่านี้แล้วก็แค่รอยอดผู้ติดตามอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูยอดผู้ติดตามเดิมอาจจะมีอยู่ สี่พันหกร้อยสี่สิบหก นะครับให้ทุกคนจำไว้เลยอ่าในวันที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับจะมีบอร์ดการหนังสือบอกเราด้วยเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับสามารถแจ้งเขาได้เลยเนาะเพียงแค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไปอ่าแล้วจะมีหัวข้อบัญชีนะครับหัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบบอกหมดเลยนะครับอ่าหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ สี่ ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
อ่าและตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า แล้วนะครับ ก็มีแถมกันมาบ้างเนาะอ่าก็ดีต่อ Facebook ของเรานะครับ ที่เราต้องการจะดันเนาะอ่าถ้าใครนะสนใจที่เพิ่มยอดผู้ติดตามไวๆแบบนี้นะครับ เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานเว็บไซต์ไว้ด้านล่างนะครับ กับลิงก์สมัครก็ลิงก์เดียวกันเลยเนาะอ่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ